จังเด้เปิดคลิปออกมากค้าวไหวไหอยู่บาทนี่พี่น้องเอ้ยพ่อจังหนาวยายมานเย็ดปรดุกละมันหนาวได้เลยลมเลยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปออกมากับยู่กับหลานน้อยนี่เนาะพากันมาแต่มูอบุญกับป้านนะเด็กละเอ๊ะก็เลยพากันเว่มาดินน้ำล้านโดยกับตะเกียร์งานนะครูโดยกับตะเกียรงานนะคูโดยกับตะเกียสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีย้ำหนึ่งแรง กงยิ Ses ้ยั้งหดหกดูคนให้เป็ดยวัติยาเนี่ยมาได้กินนมแ้วนะมบาี่เงเพ่บระยุรกนอขึ้นนะพอดีพรกันมาแต่มู่บุญพี่น้องเอกเลยเบมาเห็นน้ำลานเนาะก็มาให้อู้หมอถาเพื่อนให้แม่เพื่อนอ้บน้ำก่อนพ่อเพื่อนก็ไปเวียกเลยยัมาอยูเยังบ่ได้มามาได้แต่เนือนะพี่น้องเอยเนาะอาก็มากขึ้นนี้ มันบาดเมื่อนะลูกเอาไปยาได้ยังมานตะบุญนั่นวะได้ด้ขาวต้มมาได้ตีได้ขนมม้นน่ะเอออยางเงี้ยแม่ออนนหิวเลยพี่น้องเลยจักจีกินย่ายกินย่ากระเต้าขนมลูกลานกินได้ปนีไปอาน้ำนะแม่ชันกำลังเสียนั่นพอดีไอเต้์แล้วก็ไอตาน้องเชิญน้องนั่น เอ้ยซิมเพิ่นพากันดินหมากชลัยเลออยู่วัดพี่น้องเลยเนาะว่างานบุญกับใกล้อันวัดนี่แหละอยู่แคมแคมหิมหิมวัดนี่แหละเนาะก็เลยเพิ่นมาตั้งอยู่ในวัดเลยหมากชลัยเลอเพิ่นก็เลยเอาน้ำเพิ่นกินไปให้เพิ่นกินก่อนอยากกินน้ำเพิ่อนปะมาว่าน้ำเอาอยากเถิดได้ป่ะมาผมค่อยก็นั่งอย่างนั้นอยู่มาจ้ะเดี๋ยวคอยเอาลงให้แล้ก่อน หน้ามันเนี่ยหน้ามัให้นู่นหาหลานก่อนพี่น้องเลยจัางหน่อยขึ้นมาหม่เด้ออยู่ถ่าเด้อเก้เด้อโออช่างลานหน่อยเด้ออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยชักงหน่อยกันลมจังหน่อยกัอันห้อนอยู่พี่น้องก็ไเลยเห็นห้เป็นวัดเป็นไอเนาะไอตากัเมื่อนี้ไม่ได้ไปชมหงเยียนช่ไเป็นวัดกับเพิ่นเป็นไอแน่ก็เลยให้ยยุดสามามืนอนี่เนาะลาสาวคู่เพิ่นหายยุดเมื่อนึงมืนเพื่อแหละพี่น้องเลยคำมาเพิ่นไข้แน่กับสี่อัน พาเพลินไปเนาะเ,นเอออยูอืธาเดาเด้อไ,ไปเอาน้ำให้อ้ายก่อนพู้ถ่าได้จักไ,ไปไปลงไปเบิรงพี่น้องเ,เอ้ยน้ำลงให้เพลินกินก่อนพู้อยูเซีวอยู่ทางวัดพูแหละยูืธาเด้อเวย้ยอยากกินน้ำจะว่าให้ยได้ปจ๊กอากาศกระซิมล่มมันนี่เนาะ ไปดิจะ่าเล่นออกแล้วไปเจ๊าวพันผัวได้หนี่มัว่าสีออกเลยเนาะมิมปขึ้นมกรูดว่านะเออไอ้ตจาขึ้นมวกรูดอ๋ยมาไมมาดิน้ำไ้าเอ้ยเอ้ยมีน้ำมาให้ก่อนอยู่ร่ายูพี่บาน ไม่เสียบกุ้งช่อได้ค่ะไอ้ิไม่เสียบฟุ้งบนช่อได้ค่ะไอะทัเลยอ่ามทเียนกระเบนี่เลยบอไอ้ตาไ้อ่าน่าไม่ลูกจ่ายสบายดีลูกเลยไอ้พักดีดเลยพักันหิวน้ามัน

ใช่ตาเลยแต่ว่ามันแบบด้อยปูข้ากินแม่ไม่หมดไปตรงนี้เบ้อเลยจะชิบตุ๊กนองน้ำก็พี่น้องเอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวเอาเมื่อเด้อบัดเมื่อเด้อบัดเมื่อจะเอาเมื่อก็ได้แม่เมื่อก็เด้อชิลูกเหม่งไวแท้หางขื่นกี้นี่มาดูแย่โล่งไปช่างไวแท้เอาบัดควหดขื่นก็ให้กลกวๆขื่น ไปแล้วไปบ้านใาญลงตาตาตาต้องล้เปลืองเงินไหนตาเนาะหาขึ้นที่นี้หาก็ขึ <M <m ้นแป๊บเดียวไปบ้านใหญ่โล่งนายพี่น้องเอ้ยนักมีมิกอเดี๋ยวมีมาขึ้นต่อก่อนมีบังให้ไอ้มีขึ้นก่อนทางกระเช้าเงินหน่อยวะเนาะมีมาขึ้นหน่อยไว้ลูไว้มาไว้ ไปเมื่อฮู้ดเด็ขึ้นก็ให้ลื่นเพลินมาโค้ดเดลงกับแม่น้าวบ่เฮ้ยมาใส่ไว้หน่อยอาป้าให้ส่ไว้ไปเมื่องนั่งผัวไปคืนขี้เด้อไอ้ตาลงหน่ะใส่ข้อไว้เออไปเด้ไปวันนี้บ่มีเพื่อนมันจะมาขายเออไปดิไอนตั๊ะ นัไปชี้ึ้นข้าเดียวเลยล่เพื่อตานาอย่าแข่งกับเม้อมเต้อง์ลียนะท้านั่นเมื่ออานน้าานอนไปปัญหายอย่าขึ้นกับแม่น้าดูเอ้ยไปไปมาบอกน้องไปเคกอดไม่ขายบเห็นบไหม ขึ้นกี่นเนพิผัว่าเอาน้าม,มาให้ผัดว่ามาน้าแหเลยว่าอยากกินน้าแม่งเอาน้าม,า,า,ม,มาให้ได้ผัาตามลังกันขึ้นมาโอ้ยบันท้ายอยากดินนะนะดินยาเจ้าแล้วเลย,ยมาอาน้องนี่กลัวเลยผูคอยทางอยู่น่ะกงอยากดินนะผูอยากดินนะ้ามาให้ได้นะ มางเงี้มันเลิกแทนเพื่อนน้องบิวเนี่ยดอกคู้นกำลังเริ่มเป็นนะพี่้องไ้ก็ะชอบชงการเนาะดอกคู้นเป็นดอกแรกอ่ะหามช้ลงแล้วซ้ดอกไปเอามาป้าเอ้ยบ่เลิกแ้วเมื่อไหายมีขึ้นตอมาดิมาเตียงพี่เดอก้ออเตียงเงินคืนแล้วไม่คป่ะไม่ีดันติ บ่โล <l panels> ่งให้เฮียนะใช่บาดขึ้นไม่ได้ขึ้นก็ให้ยากล่งก็ให้โอ้ยอยากล่งผล่เจ็บแข้งเนาะเจ็บแข้งเนาะเจ็บแข้งแค่บาดดขึ้นกับึนเนาะเหวาเรื่อใช้เมนะใช้เมนะไปอาบน้ำลงมนไปแล้วของแนวบาดแขึ้นแม่นเอา เจ้าคือบ่โลกไปไปขี่เปียนไอ้ตาว่าลูกเอ่ um, ้าเออมีเอมีว่ามีไปขึ้นมังตุเดีพ่นกายอยากขึ้นอย่างขึ้นโยนไปตู้ว่อยู่เพื่อนหมดื้อได้ไรยนไปตทันดมาบ้านพอดีพ่นว่าเอาน้ำให้กินนกินยาได้หมไม่หักอยากลงพ่นอ้าอยางขึ้นกินนี้แม่ว่ะพอดีเดเห็นเออมีนั่งยันเออเนออมีขึ้นแทนเออไปมีขึ้นอยู่เมื่อกี้นี่ หายกะพากกันขึ้นข้าเดียวพี่น้องเลยมันให้อยกขึ้นกันแน้นะอยู่คุณเนี้มาเลยเลยจังละยันเราไปน้าไปจ้ะมาเลยอ้เจ้ไปใส่ไปเตอร์เอยไต้องอยากมาเลยไ่รูละแม่ไปอาบน้ำบ่แม่ไปอาบน้ำเลยม่ไปแล้วด้คิดม่แล้กินมแลงเนี่ยเชื่อเฟอบอะบอะไม่นกินใว่นสไปชวนแม่์อนคือเพอจังละสุาวไม่น่กิน แ่ข้าคุณข้านี่กาพี่ดำเครือชอบชมหมาเพื่อนชุบเครือข้อหนึ่งหมูบวบได้วบหนึ่งบวบจำแจวหนึ่งบวบจำแจวได้ลงมาตำแจวได้กินนี่ยังเป็ดไก่นะพี่กินแหละขาเกลืไก่กันเน้จุดเขาเกือก่กันเด้ออขึ้กี่ให้เด้อกหลังเขียครึ่นนึงอยอ่มาตากลมมาลงละฮะจะก็มาตากลม เอาหมวกมาใส่ให้ดุฮัลโหงัวพ่ยหน่ะงัวฮาวบอเอิ้นใกล้กันเนาะเกือใกล้กันเนาะถ้าแม่จะมานะเกือใกล้กันเนาะเกือใกล้อีกคนแม่นูก่อนเผินว่าเผินเกือแต่มันก็ยังหิเซลอยู่ฮัดลายดอกปลาเกือเนาะเกือบลายแท้คู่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 ใกล้กับไตวะพี่น้องเอ๋ยมองมันหนาวเลยเนาะคู่คู่คู่ยังบลาอย่างเกือชบทำนี่ นีุไงนี่ไก่ดวงลายที่แมงเตอร์ทาลงไปหยาบหยาบอยู่ตะกี้เนี่ยเนาะตายบัสไก่หน่อยไก่เด็กน้ำมันนี่มันหนาวเด้ชั่งหน่อยแบดหนาวจั่งหน่อยแ้อน่องวัวแต่คนไก่แต่กาเนี้ยเนาะเป็นไปบัสแหละเนี่ยกระดับแซวอยู่เดือดช้ำนี่ ไก่ดงลายยุงเลยดูเอ้ตักน้ำก่อนเด้อตักน้ำให้เป็ดก่อนเป็ดกับผมไม่มีน้ำกินบราไม่นองเนาะเยียมเป็ดเนี่ยมันต้องมีหนองซ่าอะไรอย่างเงี้ยนี่รถพอดีให้มันกินแต่ละมันไส่นี่ชิใส่กินน้ำ Hàng là chưa nó mày tất cả cái hàng bun kịp mày bọn đẹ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 p เือบรีรอบมึงนะคำแล้วนี่ค่อยคำลงแรงแล้วเนาะชิบหชื่อเพอบ้างเอาชื่อมาให้ข่อยได้เฉยเด้อแย่บ้าแยกน้ำให้ข่อยแน่เย็นวายังไม่ได้กินตอนนี้แยกชื่อเลขได้นี่น่ะเรก็ถือเลขแล้วน้ำเดงเลยกินน้ำเลยเอานั่นเด้ออาเชิร์นั่นก็ได้ แยกเอาฝากชื่อเฟอก่อนพี่น้องมากินมันแดงเอาอย่าปวดเนาะข้าวหม้อชาพันกับตื้อไม้ช่องพันกับอะไรบ่สันละถือเร็กเราจะกินน้ำแร่เนาะถือเร็กกันห่านนะบ่อสวันแรกเราจะกินนั่นขี้เสียบขี้เสีบน้ำแร่เนาะจุกเนาะจีบปตีน้ำแร่ร้านกับเจ้าเฮ้ยเอาล้านถาเพื่อนก่อนพี่น้องไปเพื่อนไปซื้อเฟอร์กอนเนาะอยู่บุญพุ่นแหละงานบุญพุ่นแหละ แมงเต่าไปมู่แต่ไม่ได้ถ่ายให้พี่เห็น้องเบิงนะ่งเนาะงัวกระลังมาแล้วบัดในค่ำเมื่อแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลพี่น้องเลยเนาะแต่ยังอีกสิบนาทีหอมมนมนองยัไม่เงนั่นตุ้กเชี่นเดมชักมาเอานะฮะมาจับเอ็นไนะชักตีนไดะม,มาลูกมามานทำป่าวะใช่ปะมามาให้แม่ไปมามานั่งพี่มา อนกนะดแช่นากนินไหมลงมาฮะลงมาเลเอมาได้ให้ขึ้นกาแม่ชื่อแม่ใบมู่น้ำกระบาดันผู้าขื่นแทนนะแมีขึ้นแทนนะแมีขึ่นแทนบอกมีขึ้นแทนคนบอกเอานังไปขึ้นแทนเอานังจุไปขึ้นกุ้ยอือนน้จุอุ้งหน้าไป่นอลงไปนานอานนะไปไปใ่คำบุพคพเติมให้คอยเด้อเงินคอยนะเอานั่นแหละเอาช่ขาบุมีเสร็จร่อนกะเอานนั้น ให้ยัให้ไปนแม่เหติดแมได้พี่นงเอเดนนี่นะไปน้ำไปก็เห็นเดียวเห็นหน้าแม่ก็ให้แล้วแหละเฮ้ยไล่ไล่ใช่แล้วแม่หาไม่ให้หายไมกินต่อปิ๊บเอ้ยเอ้ยกิ้องตุต้องพีเอ็มเนแ่ข็มนึเยอะมเยอะจุกดฮไอตอกตอกเยอะใช่ไหมยังอาบ่รูยังไ่อานนะํา่เอ้อจังดบ จะเอ้ข้ามเลยเล่น um, ี่ก <t ake> ็ไ <rain> ด <t ake> ้ไปๆันเนี <Surprisingly> ้ให้เพื่อนไปอันนี้ก่อนเอ้ารถไปน่ะอยจะจแล้วก็รถตู้บ่าแม่นะบ่อรถน้รถตู้ีบารไ่ได้ไปเลยขข้านได้ดื่มไปได้เนี่ยไม่ได้ลื่มไปไปนะไซุซดื่มไปแล้วต้องใช้อันหาไปอันนีมันมอนใช่ขึ้นไปแล้วนอไป้วไปไปยๆขาไปใช้ดูล่ะไ้ข้านไปใช้ได้ได้ล่ะ

จิ๊บจิ๊บอุ้มรานถามมึกันมายเจก่อนป้ามาเฟยจมั้ะมงเลบ่าเพิ่มล้เเจ๊ขออยู่ในเพื่ได้ไหมสิจับจับจบจับจับ่ับจันเั้จับ่ับจับจัจบบับจจับจับับจับจัจับจัจับจบจับจับคับจับจลบจจจับจจับจับจับจบจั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 บจอบจับจับเับจับจยบจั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 บจจับจัับจับจับจลบจับจับจัับจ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 ับับจับจับบจยบจับจ้บ เน้นเนนมาหน่อยให้ก่อนแม่เด้อเฮ้ยเฮ้ยขับมามีเพลกรขับปุ้นมามีขับปุ้นกาะขับเปียกอุ้มข้าบก่อนจุ๊คนขี้หายเบอร์เมอร์ขี้ป้าเป็นกองฮะแยกเด้อยังไม่กินตอนนี้มือแรงพุ่นเบอร์เมอร์ขี้ป้าเป็นกองใช่อุ้ยนี่ ว่าเป็นกล้องหน้าพี่น้องไงวายหน้านลำแทบปาดอีกอะเห็นบ่ลูกเฮ้ยตาตีเด้อนี่บ่เออเบียเบ่ะลำคืออยู่เมื่อแทบดุบ่ฮะฝุ่นงัวงอ่ะงัวกินหยาเห็นบ่งัวกินหยาเลยโอ้ให้อีกใบนะแม่บใบดาบ่ฮะไอเด็กเฮ้ยพูดมูมูดู เบอร์งัวไปหู er> ืไปเบอร์งัวไปเบอร์ง anyway. ัวไปงัวเด้อเอ้ยเอจิเอจิเอ้อลานน้อยทาแม่ก่อนปลาลูกเลยเนาะเอาลานน้อยทาแม่เพิ่นไปซื้อเฟอร์ก่อนเดี๋ยวแมงเตอร์กับชิลงไปเพื่อแมงเตอร์พอดีเนาะเพราะว่าฟอพ่นกับมาแล้วแต่ตอนนี้ยังไปเวียดอยู่เอาลานทาพ่นเนี่ยค่ะแม่เพิ่นเอาหน้ำามือเดเมเมื่อกี้นี่ปุ๊บปุ๊บปุบอดุดมือเนาะอดุดมือแม่อดุดมือป้าแล้ว ไปสักคลิปนี้ก็ลาพี่แล้วน้องไปเพื่อนซัมมี่กันเด้อพี่น้องเด้อไปพ่อกันอีกคลิปหนาเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์หน่อยเด้อหลานก็ะหายเลยไปบ๊ไปไปสบายดีป้าลุงบ๊ายบายเด้อไปายมึงเนี่ยหนามุ้งหนามาโอ้ยเข็ดอยู่ปะ๊ดปัปัไปไปกพี่น้อยดูแลบันเดอรเดนยุ่งแทะไปแล้ว